ถึงเวลาอันเหมาะสมที่จะเอาไปเข้าธนาคาร สองถุง รอดูกันว่า จะเท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องนับ ไม่ต้องนับแบบที่บ้านนะ มีตู้นับให้ โอ้โห
คุณทำอะไรคะ
มันคืนออกมา เหรียญมันไม่กิน อยากเห็นข้างในเต็มเลยเนี่ย
เหรียญมา
สามธนาคาร ไปธนาคารแรกแม่งเต็ม ไม่เต็มมันปิด ธนาคารสองแม่งปิด มาได้ธนาคารที่สาม ตอนแรกถ้าเกิดอันนี้ไม่ได้นี่จะไปทุกสาขาแล้วนะ
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เว็บ StockX นะครับผม หลังจาก เอาเงินเข้าก็ต้องเอาเงินออกซะหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยากได้คู่นี้ฮะ Air Jordan วัน Mid Smoke Gray จริงๆมันชื่อ Light Smoke Gray มั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่เลยคู่นี้เป็นไง สวยไหมทุกคน โอเคครับ ผมเลือกแล้วนะฮะ ว่าผมใส่ไซส์อะไร นี่ครับ มี detail บอกเลยนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันต่อเลย ครับสำหรับ StockX ก็มีให้คุณเลือกนะฮะ ว่าทุกคนจะจ่ายผ่าน credit card PayPal หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนผมผมจ่ายผ่าน PayPal เนาะ เพราะว่า PayPal เวลา มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ผมสามารถเคลมกับ PayPal ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอ skip ข้ามไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวมีคนใช้เอา password ผมไปใช้ โอเคครับ มาถึงกันหน้านี้ ทุกคนก็ กรอกที่อยู่ให้ถูกต้องนะครับ อย่างผมตอนนี้ผมอยู่ออสเตรเลียเนาะ ผมก็เอาที่อยู่ออสเตรเลียนะครับ โอเค หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ detail ทั้งหมด ว่าค่านู่นค่านี่ค่านั่นเท่าไหร่ นะครับ เป็นยังไงฮะ ใช้ไม่ยากจริงๆครับ ใช้ง่ายแค่กดคลิกคลิกคลิกกอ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 กจบกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค สำหรับตอนนี้ก็ได้อีเมลเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เขาก็ confirm ของเราแล้วนะฮะ ว่าเราได้ already order นู่นนี่นั่นนะครับ ก็หลังจากนี้ ก็รอนะฮะว่าของจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยฮะ กับการสั่งของใน StockX ครับ ไม่ยากเลยทุกคน ง่ายมากนะฮะ ผมแนะนำให้ทุกคนจ่ายผ่าน PayPal นะฮะ มันจะได้ง่ายๆนะครับผม เวลาเกิดอะไรขึ้นเคลมเลยนะฮะ อันนี้ก็ กดให้เขาสักหน่อยว่าเขาถามว่า รู้จักเขาจากที่ไหนนะครับ นะฮะ ก็รอดูกันฮะว่าของจะถึงเมื่อไหร่นะครับทุกคน
ทุกคน โอ้ย เมื่อเช้าเช้านี้ผมได้ เอ่ออีเมลจาก ตึกของผมครับว่า มีพัสดุมาส่ง นี่ มีพัสดุมาส่ง แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้อีเมลจาก StockX ว่าของผมมาถึง นะครับ ก็ ขอล้างหน้าแปรงฟันก่อน ลงไปเอาของนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าของเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว นี่ กล่องบะหึกมา โอเค เรามาดูกันเลยฮะ ว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอหยิบของก่อน นี่ครับ ดูแพ็กเกจของการส่งของที่นี่ฮะ แท็กเถิก ถ้าใครเคยดูที่ผมแกะของไปก็จะรู้นะฮะว่า แพ็กเกจการส่งของที่นี่ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ มา โอ้ย อะไรเนี่ย เหนียวติด อุ้ย เห็นอะไรไหม คนเห็นอะไรไหม เห็นตรงนี้ไหม บับเบิ้ล แทแดม แพแดม นี่ฮะ มี เป็น ใบเสร็จมานะครับ ราคาที่เห็นอันนี้เป็นราคา ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ก็มีอันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นใบเซอร์ของ StockX นะครับ โอเค StockX ใช้ง่ายครับ แล้วของที่ได้ก็มีกล่องอย่างดีนะฮะ ไม่มีรอย นี่ทุกคนเป็นไง ว้าว สุดยอดวะ โอ้โห โคตรจับ จับจัด
ไงฮะ กับ Air Jordan วัน Light Smoke Grey คู่นี้เชือกครับ สวยงามตามท้องเรื่องไว้ทุกคน นั่นแหละครับ ก็ผมรอประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์จากจากวันที่สั่งเนาะนะครับ ก็ถือว่าไม่เร็วไม่ช้าอยู่กลางๆนะครับ กลางๆ แต่เขาดีนะ เหมือนประมาณว่าเขาจะส่งเมลบอกตลอดเลยนะ ว่าตอนนี้ของคุณอยู่ตรงนี้ และ detail ข้างล่างเขาจะบอกนะว่า ของคุณเนี่ยมันจะประมาณวันไหนที่จะถึง ทุกครั้งที่เขาส่งอัปเดตมาวันจะเปลี่ยนไป รอบแรกผมบอกว่าจะถึงวันที่สิบสามหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวผมนะ ไม่ช้าไม่เร็วกำลังกลางๆดีนะครับ ก็ StockX เป็นเว็บที่ใช้ไม่ยากครับทุกคน ใช้ง่ายมาก แค่พิมพ์ลงไปว่าคุณอยากได้อะไร ไซส์ไหน เขาจัดหาให้คุณโดยทันทีเลยทีเดียวนะครับ ก็เวลาเช็คราคาก็มีสองแบบนะ ระวังกันดีๆนะครับ มีมีราคาที่เป็นราคาขายกับราคาเบ็ดนะครับ มีสองอันนะครับ ดูกันดีๆนะ ก็ราคาจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันจะเด้งๆ บางอาทิตย์อยู่ที่ร้อยเหรียญ สมมุตินะ บางอาทิตย์มันอยู่ที่ร้อยเหรียญ แล้วพออีกอาทิตย์เราเช็คมันอาจจะลง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งมันอาจจะขึ้น แล้วแต่นะครับ อย่างคู่นี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันระหว่าง สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ย มันจะขึ้น แล้วพออาทิตย์ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยมันลง และที่ผมซื้อคือราคามันเซมกับตอนที่มันลงนะครับ แล้วก็ผมสั่งมาที่ออสเตรเลียนะครับ ผมไม่เสียค่าชิปปิ้ง แต่ที่ไทยผมไม่แน่ใจว่าเสียค่าชิปปิ้งหรือเปล่านะฮะ ได้กล่องรองเท้ามือหนึ่งกล่องอย่างดีเลยนะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่ามันจะเป็นมือสองหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ ไม่เหมือนเว็บ Ghost มันจะมีเว็บ Ghost อีกอันหนึ่งนะฮะ Ghost นี่มันจะมี detail บอกนะ เว็บ Ghost ว่าเป็นมือหนึ่ง เป็นมือสอง มีกล่องไม่มีกล่อง แต่ StockX นี่คือเป็นมือหนึ่งมีกล่องนะครับ นั่นแหละ เออ มือหนึ่งมันก็ต้องมีกล่องดีเนาะ ใช่ไหมทุกคน เออ นะครับ ก็ ใช้ไม่ยากฮะ จ่าย PayPal กดตึงตึงตึง จบเดียนรอของมาส่งถึงบ้านเรียบร้อย เมลแจ้งตึงตึงเรียบร้อยได้ของ มาทันทีนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ รอดูแล้วกันนะครับว่าครั้งต่อไปผมหยอดเหรียญแล้วผมจะเอาเงิน ที่ผมหยอดเหรียญอันนี้ มาทำคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนดูนะฮะสำหรับคอนเทนต์แรกอันนี้ก็คือ ซื้อรองเท้าที่ผมอยากได้นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงณตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แชร์ออกไปให้ทุกคนได้รู้ว่าการเก็บเหรียญ มาซื้อของนั้นมันไม่ได้ยากเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย